สวัสดีครับผมวิทย์ไปพบกับ 10 คำถามถามบ่อย เรื่องบล็อกและกระเบื้องคอนกรีตปูพื้น SCG ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ครับผมเราก็อยู่กันที่โซนoutdoor living นะครับผมกับทางพี่ปุ๊กเช่นเคยครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้จะมีบล็อกหลากหลายรูปแบบให้ทางลูกค้าเลือกเลยค่ะ ตั้งแต่ลายหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมโมเดิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งรูปแบบเนี่ยเวลาเราปูจริงๆทั้งผืนเนี่ยจะเห็นภาพชัด โทนสีลวดลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เหมือนจริงมากกว่าเดิม
อืมอืมอืม พี่ปุ๊กครับผมมี10คำถามนะครับผมเกี่ยวกับบล็อกและกระเบื้องคอนกรีตปูพื้นนะครับผมให้พี่ปุ๊กช่วยตอบนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
บล็อกและกระเบื้องคอนกรีตปูพื้นนะครับผมคืออะไรครับ
อืมค่ะตัวบล็อกและกระเบื้องคอนกรีตปูพื้นมันคือคอนกรีตประเภทหนึ่งอะค่ะที่ขึ้นรูปขึ้นมาเป็นก้อนแล้วก็เป็นแผ่นโดยที่ทั้งสองตัวเนี้ยค่ะใช้ปูพื้นภายนอกบ้านของเราเลยบล็อกคอนกรีตจะหนากว่ากลุ่มของตัวกระเบื้องคอนกรีตนะคะ
อือฮึ อืม บล็อกคอนกรีตที่มันหนากว่าเนี่ยครับพี่ปุ๊ก
ค่ะ
เหมาะกับการใช้ปูพื้นประเภทไหนอะครับ
สำหรับตัวบล็อกคอนกรีตที่หนาตัวเนี้ยค่ะเราแนะนำในการใช้งานที่สำหรับปูพื้นที่รับน้ำหนักเยอะๆอย่างเช่นพื้นถนนพื้นที่จอดรถของเรา
อืมอือฮึ ครับ ครับ
เพราะว่าก้อนเขาเองเนี่ยมีหลายขนาดตั้งแต่6เซนจนถึง12เซนค่ะโดยรวมการรับน้ำหนักของเขาเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง350กิโลกรัมต่อตารางเซน
อืมครับ
ตัวนี้จริงๆอ่ะบางครั้งลูกค้าบางท่านไม่อยากเทคอนกรีตเพราะว่าการเทคอนกรีตอะค่อนข้างจะถาวรเราสามารถใช้บล็อกตัวหนอนแทนได้อนาคตเรารื้อออกง่ายค่ะแล้วอีกอย่างบล็อกตัวหนอนตัวเนี้ยมันมีรูปทรงลวดลายหลากหลายเหมือนกันอย่างเช่นสี่เหลี่ยมเป็นรูปทรงแบบเหมือนดอกไม้
อืม อืม อ๋อ ดอกอะฮะ
ใช่ค่ะรูปทรงแบบแปลกๆจริงๆอะสามารถมาทำ pattern ได้เยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วกระเบื้องคอนกรีตปูพื้นล่ะครับ
ค่ะสำหรับกระเบื้องคอนกรีตปูพื้นเนี่ยจะมีความหนาที่แค่ 3.5 เซนมันจะหนาน้อยกว่ากลุ่มของบล็อกตัวหนอน
อ๋อ อะฮะ อืม ครับ
การใช้งานจริงๆอะค่ะเราสามารถใช้ได้สำหรับพื้นภายนอกที่เป็นตัวทางเดินรอบบ้านโดยการที่วางบนทรายตัวเขาเองเนี่ยเนื่องจากเป็นแผ่นกระเบื้อง
อืม
ลวดลายสีสันเนี่ยค่อนข้างจะสดใสกว่ากลุ่มของตัวบล็อกตัวหนอนสำหรับตัวงานกระเบื้องคอนกรีตอะค่ะถ้าอยากจะให้เป็นการรับแรงเยอะๆเราสามารถเอากระเบื้องคอนกรีตเนี่ยค่ะปูบนพื้นคอนกรีตได้เปรียบเสมือนกับตัวกระเบื้องเซรามิกที่เป็นปูภายนอกอย่างเงี้ยค่ะแต่การใช้งานเนี่ยเราจะไม่ได้ปูด้วยกาวซีเมนต์นะคะเราจะใช้ปูนทรายในการติด
อือฮึ อืม อืมครับ อ๋อ ปูนทราย
ซึ่งการรับน้ำหนักอะค่ะรับน้ำหนักได้เหมือนกับกลุ่มของตัวกระเบื้องเซรามิกได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงใช้พื้นที่โรงจอดรถได้เหมือนกันค่ะ
อือฮึ อืม แล้วจะปูบล็อกคอนกรีตเนี่ยครับมันต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะ หลักๆก็คือต้องมีตัวบล็อกคอนกรีตก่อนเนาะต้องมีขอบต้องมีการตีกรอบเขาไม่ให้มันไหลออกหรือแบะออกอันดับถัดไปก็คือจะเป็นตัวทรายหยาบเพราะว่าบล็อกตัวหนอนตัวนี้ต้องใช้ทรายหยาบในการติดตั้ง
อืม ครับ อืม
แล้วถ้าบางท่านกังวลเรื่องทรายจะไหลออกเราจะแนะนำแผ่น geotextile ค่ะแผ่นกันทรายไหลแล้วก็จะมีกลุ่มของตัวพวกน้ำยาประสานทรายน้ำยาเคลือบผิวหน้าคอนกรีตกันตะไคร่อีกทีหนึ่งค่ะโดยรวมหลักๆจะมีประมาณเท่านี้ค่ะ
ปูมาแล้วอะครับผมพื้นมันยุบอะครับแล้วมันกระเดิดอะเนาะ
อือฮึ อืม ค่ะใช่
อันเนี้ยมันเกิดจากอะไรอะครับผมแล้วจะแก้ยังไง
ปัญหาหลักๆจริงๆมี2ส่วนเนาะส่วนแรกสำคัญที่สุดคือ
อืม
การติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นการติดตั้งมาตรฐานเนี่ยมันมีผลเหมือนกันว่าทำให้พื้นน่ะมันไม่เท่ากันสิ่งที่แก้ไขที่ดีที่สุดคือรื้อเสร็จปุ๊บอะค่ะเราก็อาจจะต้องติดตั้งตามที่ถูกวิธีโดยการที่ปรับ
อืม
subbase ใหม่บดอัดให้แน่นนะคะแล้วก็ติดตั้งให้มีทรายหนาประมาณ4เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันมีความแน่นขึ้นแล้วก็ปูตัวเนี้ยเข้าไปใหม่อันนี้วิธีการแก้แรกเนี่ยก็จะช่วยได้ดีขึ้น
อืม ครับ
ส่วนปัญหาที่2 จริงๆลูกค้าหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือมีการไหลของทรายไปข้างๆหรือดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
วิธีการแก้ตัวนั้นหลักๆเนี่ยเราจะแนะนำในแง่ของวิธีการป้องกันไม่ให้ทรายมันไหลโดยการที่ใช้ตัวแผ่น
อืม
geotextile ค่ะห่อตัวทรายไว้
ครับ
ล็อกเขาไว้ไม่ให้ทรายไหลออกด้านซ้ายหรือขวา
อืม
หรือสุดท้ายแล้วก็คือใช้ในแง่ของการปิดโพรงกั้นเลยค่ะอาจจะใช้ขอบคอนกรีตในการกั้นหรือจะใช้วัสดุอื่นๆในการกั้นไม่ให้ดินมันไหลออกเพื่อให้พื้นเนี้ยค่ะยังคงสภาพเหมือนเดิมไม่ยุบตัวแล้วไม่กระเดิดมากขึ้นนะคะ
ครับ อืม แล้วถ้าอยากจะได้วิธีการติดตั้งให้มันถูกวิธีเนี่ยครับที่นี่มีบริการติดตั้งไหม
ค่ะ แน่นอนค่ะของเราจะเป็น one stop service เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราจะมีในแง่ของทีมช่างที่ผ่านมาตรฐานในแง่ของการติดตั้งโดยทีมเราอบรมมาเรียบร้อยแล้วค่ะก็สามารถใช้บริการรวมติดตั้งได้เลยค่ะ
ครับ อืมอันนี้ทั่วประเทศไหมครับ
ทั่วประเทศค่ะ
บล็อกปูพื้นแล้วก็กระเบื้องคอนกรีตปูพื้นเนี่ยครับรวมค่าแรงติดตั้งเนี่ยครับราคาอยู่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ สำหรับตัวกระเบื้องคอนกรีตอะค่ะวิธีการติดตั้งเป็น2วิธีเนาะปูบนทรายกับปูบนพื้นคอนกรีตค่าแรงมันก็เลยมี2รูปแบบเหมือนกันการเอากระเบื้องไปปูบนทรายอะค่ะค่าแรงประมาณอยู่ที่590บาทต่อตารางเมตรส่วนการเอากระเบื้องเนี่ยไปติดกับพื้นคอนกรีตโดยใช้ปูนทรายเนี่ยอยู่ที่660บาทต่อตารางเมตรเพราะฉะนั้นค่าแรงกระเบื้องรวมติดตั้งเนี่ยราคาเลยเริ่มต้นที่ 1,230 บาทต่อตารางเมตรสำหรับตัวบล็อกคอนกรีตปูพื้นนะคะราคามันเริ่มต้นที่490บาทจนถึง660บาทต่อตารางเมตรแต่ถ้าจะให้ทีมช่างติดตั้งอะค่ะราคาสินค้ารวมติดตั้งจะอยู่ที่
ครับ อืม ครับ
1,160 บาทค่ะต่อตารางเมตร
ขอวิธีการดูแลทำความสะอาดหน่อยครับ
อืมค่ะไม่ยากเลยค่ะเราก็คือใช้การฉีดน้ำอะค่ะในการทำความสะอาดผิวหน้าของเขาแล้วถ้าเกิดจุดไหนที่มีคราบค่ะเราสามารถเอาผงซักฟอกอะค่ะ
อืม ครับ อืม
ใช้แปรงในการขัดออกก่อนน่ะค่ะแล้วก็ฉีดน้ำล้างหลังจากนั้นก็คือทิ้งให้เขาแห้งเนาะถ้าเราอยากให้เขาคงสภาพความสวยงามป้องกันเรื่องตะไคร่ก็จะแนะนำการเคลือบผิวด้วยน้ำยาเคลือบผิวคอนกรีตค่ะ
พอใช้ไปแล้วอะครับผมแล้วสีมันซีดอะครับผม
อือฮึ
เรามีสีขายไหมเพื่อที่จะมาทาให้มันใหม่อะครับ
อืม สำหรับสีกลุ่มของงานบล็อกคอนกรีตจริงๆพูดตรงๆค่ะเราไม่มีขายสีตัวนั้นเลยแล้วไม่แนะนำในการใช้งานด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าไปเอาสีอะไรทามันมีโอกาสใช้งานอาจจะไม่ดีเท่าเหมือนเดิมหรือการลอกล่อนของสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำดีที่สุดนะคะก็คือขัดล้างอย่างเมื่อกี้เนาะแล้วก็ใช้ตัวน้ำยาเคลือบเงาผิวคอนกรีตอะค่ะมาเคลือบเพื่อป้องกันแล้วก็คงสภาพให้สีเขาอะค่ะดูสดขึ้นอันนั้นจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ ครับ พอใช้ไปแล้วอะครับหญ้ามันแทรกขึ้นมาครับมีวิธีการป้องกันไม่ให้หญ้ามันแทรกมาไหมครับ
อืม อือฮึ ถ้าสำหรับบ้านใหม่อะค่ะจริงๆเราจะแนะนำวิธีการป้องกันหญ้าขึ้นก็คือเราแนะนำคือการเคลียร์พื้นที่โดยไม่ให้มีวัชพืชหรือหญ้าค่ะตั้งแต่แรกเคลียร์ให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บอะค่ะก็ติดตั้งบล็อกตามปกติแล้วจะแนะนำในการ
ครับ อือฮึ
เหมือนกับว่าใช้น้ำยาประสานทรายระหว่างร่องอะค่ะน้ำยาตัวนี้จะช่วยทำให้ทรายแข็งแล้วก็เคลือบผิวหน้าป้องกันเป็น
อืม
Double Protection อีกชั้นหนึ่งก็คือเคลือบไม่ให้ตัวเนี้ยค่ะมีการเกิดหญ้าขึ้นอีกทีหนึ่งบางครั้งเนื่องจากว่าเป็นธรรมชาติไม่สามารถควบคุมแบบนั้นได้
อือฮึ
เราจะมีวัสดุตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นวัสดุที่ช่วยผสานร่องอะค่ะเพื่อลดปัญหาเรื่องการเกิดหญ้าขึ้นวัสดุนั้นเราเรียกว่า
อือฮึ ครับ
polymer jointing ค่ะซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยก็คือใช้เป็นประสานร่องระหว่างตัวบล็อกตัวหนอนได้เหมือนกันแล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องการเกิดหญ้าขึ้นได้ดีขึ้นค่ะ
อืม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับและสามารถไขข้อสงสัยได้เนาะแต่ถ้าหากลูกค้านะครับผมสะดวกนะครับอยากที่จะมาดูสินค้าตัวอย่างจริงนะครับผมก็สามารถที่จะแวะมาที่นี่ได้ที่
ค่ะ ค่ะ SCG Home Experience สาขา CDC แถวเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะ
หรือไปที่ร้าน SCG Home นะครับสาขาใกล้บ้านท่านเนาะแต่ถ้าหากสะดวกนะครับผมต้องการช้อปปิ้งออนไลน์ก็สามารถที่จะช็อปได้ที่ www.scghome.com สำหรับ EP นี้นะครับผมพวกเรา2คนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ